เออเท้าหนูเหยียบ เออได้
อ้าวดับเครื่องอีก
แล้วหนูไปกดทำไมเราน่ะเห็นไหมไม่ต้องไปยุ่งอะไรทั้งนั้นแหละ
<laughs> ก็เด็กเนาะ
อ่า ไม่อยาก
จะใช้จะใช้มือเหยียบเลย
เด็กไม่อยู่สุขเราก็จะหาอยากจะรู้ว่าอันนั้นคืออะไรอันนี้คืออะไร เมื่อก่อนอันนี้ก็มีเสียงนะเนี่ยของสิงโตอ่ะมีเพลงเหมือนกัน
เต็ม ชาร์จแบตเหรอ
รู้ไหมเขาทำไงไม่ต้องชาร์จใส่ถ่าน
อ๋อ
มันเล่นเข้าไปเปิดใต้เบาะแล้วก็ดึงสายไฟออก มันก็เลยพัง
อ๋อเป็นช่าง เป็นช่างหรือ
เออเป็นช่างนะ
ไปวะ จะบอกไม่ไปวะ
ไม่สุขห้านาทีสิงโตว่าไม่ชอบ สักพักก็ไม่อยากจะ
เอ้ยเอ้ย
อะไรเนี่ยแทนที่จะไปนั่ง มาเข็นให้รถชนตัวเอง บ้าแล้วเอาขึ้นดีๆขึ้นดีๆขึ้นดีๆเอาขึ้นเร็วๆเอาขึ้นเอาขึ้น ไป
เหยียบเหยียบได้ลูก อ่ะปีกอะ
เอาเหยียบ เคยมาแล้ว เอาลงน้องหลบน้องมาทางนี้เออไป
จับอีกแล้ว
เอาดับแล้วไม่เป็นไรปล่อยดับไปเลย
อืมปล่อยเด็กเถอะ
ก็ปล่อยเปิดเพลง
เราก็จะ เราก็จะไป
เฮ้
ว่า
ย
น้อง นู่นไปปั่นจักรยานนู่นเตรียมนั่นน่ะปั่นจักรยานไหม
ไม่ถึงขาไม่ถึง
เราไม่เอา
โอเค นี่แหละ
เอาไปตามสบาย
ดีดีดี
เออ เอาอย่าทับน้อง
<laughs>
ดีแล้วน้องเข็นให้อ่ะดีแล้วน้องเข็นให้อ่ะ อ่าทำเป็นเป็นแบบนี้ขยันไปเด็กอ่ะ เอาเกิดอะไรเอา เกิดไม่อยากนั่งเกิดอยากซ่อม เอา เอาเบาเบาเบาไปเขียนชนกันได้ไงลูก
เอ้ ย
มาปั่นอันนี้สิ
ก็ไปนะนะ
แค่นี้เข็นคน
มันมันมันต้องชาร์จนานไหมเนี่ยอันเนี้ยกว่าจะ
หืม เอาชาร์จทุกวัน
เล่นได้ ขอชาร์จไว้ทั้งวันใช่ไหม
<laughs> เติมไว้ตลอดเลย ยังไม่หมดหรอกเติมเติมเติม
เออดีแล้วไม่ต้องปล่อยให้มันไอ้นี่หรอก ปล่อยให้แบตมันหมดเดี๋ยวมันก็จะชาร์จแบบเสื่อมไงชาร์จเข้ายาก
เอ้ยอย่าชนดิ
เอ้ยชนพี่แล้ว
เอาขึ้นเอาขึ้น
อย่าชนพี่โตสิเอามาใกล้กันทำไมเนี่ย
ไม่เอา อยากจะมาขับใกล้ๆไงนะ
อืมอืมอืม
อ้าว
<laughs>
อย่าทำน้องเนี่ยน้องตีมเออไปพาน้องทำเดี๋ยวน้องจะทำคืนนะน้องโตมานะหลบไม่ทันนะจะบอกให้นะนี่ไม่เอานะไม่น่ารัก
มาเอาไอติมถอยมาไอติมถอยมา
ไม่น่าไม่น่ารักแล้วอ่ะเอาอ่ะน้องอย่าพังลูก
อ้าอย่าล้มสิครับ
น้องอย่าพัง เออเหยียบไปเลย
ถอยออกมาไอไอติมมาถอยมา
อ่ะ
แล้ววุ่นวายละ
เออ
รถเยอะเป็นหน่อยนะ
ของเล่นเยอะไม่เล่น แย่งกันของเล่นเยอะไม่เล่นแย่งกัน อ่ะระวังลูกระวัง อ่ะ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 เออน้องลงแบบใหม่
อ่าไปเอาเอาคันนู้นเออ
อ่ะอ่ะ
ไหนครับ
อ่ะ
มาเลยมีชกด้วย
ไอตีไม่รู้ไปเอารถมาจากไหนนักหนาเยอะแยะไปหมด
คิดบ้าง
ลูกก็โตหมดแล้วสิทธิ์เราใช่ไหม
โตแล้ว เขาเขามีอย่างสองคันนะครับ
อ่า
ไม่ไม่ไม่หยิบ มาสตาร์ทเลย
ปั่นสิก็รถปั่น
เอ้ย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 
มาให้คันของน้องปั่น
ทางนี้ลูกทางนี้ ทางนี้ ไม่เอาเตรียมไม่จับดินเฮ้ยไม่จับ ขึ้นไป สตาร์ทเร็วไปเลย
เดี๋ยวเรา
ต้องปั่น
ขาไม่ถึงคน
ต้องปั่น
นี่คันนี้ดีกว่า
มาขึ้นคันนี้ไปขึ้นคันนู้นน้องอ่าไป อ่า เอาไว้ในบ้านไว้ไว้ไว้ให้มันขี่กลางวันไงเวลากลางวันนะมันจะได้มีอะไรเล่น
อืม
ครับ
แหม
ปั่นทั้งวัน
แหม
เอาไหมน้องปั่นจักรยานน้องไหม เอาไหมจักรยานน้องไหม
แอะติมไม่หยิบติม
ตีมไปหยิบอะไรน่ะ
แอะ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 
ฮะ ไม่รู้รถอะไรหนูนะรถน้องตีมเต็มเลย
ไม่เอาลูก นี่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 มาบึน
รับสมุนไพร
บึนบึน
ก็เอาไว้ใช้ของลูกอะไรอันนั้นน่ะต้องใช้ขาถีบขาไม่
บึน เออ
อ่า มาเจ๊เจ๊มาเจ๊
ขาเลย
เจ๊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 
เจ๊มาอุ้ยเจ๊ใส่รองเท้าสวยเชีย อุ้ยมีไฟด้วย
เจ๊กันลื่นเจ๊กันลื่น
เจ๊รองเท้าสวยอ่ะ
เจ๊ขี่เลยเจ๊ขี่เลย